ดือยดอนคุณบันดันใจพบกับดิฉันรัตนมนสารานทนมหาวิทยาลัยสงขลานคารินเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียงทางด้านวิชาการเป็นอย่างมากและในวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะดตอร์ชัยยานน้อยนาถผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานคารินวิทยเขตตรังและในวันนี้ดตอร์ชายยาจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชีวิตการทำงานและข้อคิดอะไรมาฝากพวกเราบ้างนั้น ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตและการทํางานของอาจารย์ชยานะคะดิฉันจะขอเล่าถึงประวัติส่วนตัวของอาจารย์ชยาอย่างคร่าวๆค,ค่ะ ประวัติส่วนตัวนะคะอาจารย์ชยาะคะเป็นชาวเมือทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชจบมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนรัชดาจบปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์เอกคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ปริญญาโทจบเอกคณิตศาสตร์และศึกษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยทักษิณปริญญาเอกจบจากมหาวิทยาลัยบูรพาสาขาการวิจัยและสถิติการบรรยาย ประวัติการทํางานนะคะทำงานที่แรกได้สอนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ที่อำเภอทุ่งสงหลังจากนั้นได้มาสอนที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตตรังตั้งแต่ปีพศ2550สอนในวิชาคณิตศาสตร์และสถิติประวัติในการทํางานด้านการบริหารนะคะเคยดํารงตําแหน่งผู้ช่วยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตตังในฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ได้หลังจากนั้นนะคะก็ได้ไปเรียนต่อปริญญาเอกและได้รับหน้าที่เป็นผู้บริหารผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนานักศึกษาจนถึงในปัจจุบันคะ่ะงานหลักของอาจารย์ที่ทําในปัจจุบันมีอะไรบ้างคะงานในด้านของงานบริหารนะครับตอนนี้เนื่องจากว่าขออาจารย์ก็จะมีทั้งสองฝ่ายใหญ่ๆนะครับคือสองงานใหญ่ๆก็คืองานวิชาการด้วยนะครับแล้วก็งานพัฒนาักศึกษาด้วยนะครับ อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์เข้ามาทํางานในด้านงานพัฒนานักศึกษาคะจริงๆงานด้านพัฒนา,าเนี่ยแรงงานใจจริงล้วคือเราเล่าความตั้งแต่ตอนอาจารย์เรียนเป็นนักศึกษาแล้วนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เข้าเข้าปีหนึ่งแล้วจริงๆแล้วตั้งแต่มัธยมน,ยนะครับเพราะว่าเป็นประธานชมรมนู่นชมรมนี่นะชมรมอนุรักสิ่งแวดล้อมตอนเรียนมัธยมเนี่ยนะครับเป็นนักกีฬาบอลน,นะครับรือต่างๆก็คือถือว่าเป็นล้วนในการกับกิจกรรมนอกเหนือจาก จากวิชาการนะหลักคิดหรือวิธีการทํางานของอาจารย์คืออะไรหลักการคิดและการทํางานของอาจารย์เชยานนะคะ การตั้งใจในการทํางานและการทํางานอย่างเป็นระบบโดยพื้นฐานของตัวท่านเองนะคะท่านเป็นนักคณิตศาสตร์ดังนั้นการทํางานอย่างมีหลักการและเหตุผลนะคะหรือขั้นตอนในการทํางานจะสามารถทําให้ผ่านงานงานนั้นได้อย่างราบรื่นค่ะสองนะคะการพูดคุยร่วมกันหรือการแสดงความคิดเห็นนะคะสําหรับตัวท่านอาจารย์ชัยยานะคะท่านไม่ได้เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองนะคะจึงทําให้รับความคิดเห็นจากผู้อื่นนะคะหรือการระดมความคิดในการทํางานนะคะทําให้สามารถดําเนินงานไปได้ อย่างรับรื่นค่ะ 3. การเน้นผลสําเร็จนะคะการทํางานของอาจารย์ชยานะคะท่านจะมองผลสําเร็จเป็นหลักนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทําให้มีกําลังใจในการทํางานนะคะซึ่งทําให้มีความสุขและผ่านทุกๆปัญหาไปได้ค่ะอาจารย์มีงานที่ต้องรับผิดชอบหลายด้านอาจารย์เคยมีปัญหาบ้างไหมคะแล้วเวลามีปัญหาอาจารย์จะมีวิธีการแก้ปัญหาและหาทางออกอย่างไรคะ แน่นอนนะเพราะว่างานอาจารย์ก็ต้องทำเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ดูแค่ง,งานเป็นนักศึกษาอย่างเดียวมาดูทั้งงานงานวิชาการด้วยนะวิชาการเนี่ยบอกว่างานมันหนักอยู่แล้วเพราะว่าโดยโดยมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยงานวิชาการนงานหลักนะครับที่จะที่ทํางานเกิดปัญหาในสิ่งบังชีมัน,ม,นมันทำงานด้วยแต่คือบอกว่ามันหลายมันหลากหลายงานนะครับบางทีเราก็อาจจะ ทําทงานคือจริงว่าถามทาได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันอาจจะในส่วนของคอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยเราเราไม่ได้ไปเจาะลึกมากนะัะนะครับนะเจาะลึกมากมันก็เกิดเกิดประเด็นว่าประสิทธิภาพในผลสมดทษ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบออกมาชัดเจนชัดแจ้งนะครับนะหรือว่าคือมองในเรื่องของความกดดันในการทํางานก็มีนะครับก็มีเหมือนกันนะครับแต่จะทําอย่างไรให้มันสําเเลจไปได้นะครับ มันจริงๆแล้วมันต้องอาศัยทีมงานนะครับบุคลากรสายทางๆสูตแล้วก็สายอาจารย์ที่ที่เข้ามาช่วยงานหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอาจจะสอบถามจากผู้รู้นะครับผู้รู้นะครับว่าเออเขาทํางานแบบเนี้ยนะครับแล้วประสบความสําเร็จหรือว่าผ่านไปได้เนี่ยนะครับเขาต้องมีวิธีการยังไงในส่วนของแนวคิดหรือความคิดเห็นในการพัฒนานักศึกษาขออาจารย์ชียาจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกคนไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะคือตอนนี้เนื่องจากว่าแนวพัฒนา,าเนี่ยหมายจะบอกแล้วว่ามันจะเป็นแบบเดิมๆไม่ได้แล้วมันต้องมีการเชนสุว่าเปลี่ยนแปลงการฟอร์มใหม่นะครับอาจจะต้องเอ่อต้องให้อะไรอ่ะผมว่าให้มองถึงตรีแนวโน้มในอนาคตผมอยากมองเป้าเวลาเราตั้งเป้าไว้เนี่ยคือจริงๆแล้วอยากอยากให้ทุกภาคส่วนให้ถึงเป้าว่าในอนาคตเนี่ยอีก สมมติเอาอายะสั้นเลยปีเปี่ยปีไปไปข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าในโลกของเราเนี่ยนะครับหรือว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือว่าตัวของนักศึกษาเองเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหนอันนี้เราอาจจะมีการคาดการณ์หรือว่าปักาณ์ใน่วงหน้าได้ ในการพัฒนานั้นนะคะจะมองแบบเดิมๆไม่ได้ค่ะเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะต้องมองถึงแนวโน้มในอนาคตที่ตั้งไว้เช่นในอีกห้าปีข้างหน้าเราคิดว่าโลกของเราหรือมหาวิทยาลัยของเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหน ในส่วนของตรงนี้นะคะเราสามารถคาดคะเนทรัพยากรไว้ล่วงหน้าได้ค่ะเรานะคะจะต้องมีกระบวนการอย่างไรเพื่อรองรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตัวของบุคลากรเองเนี่ยจะต้องมีความรู้การปรับตัวอย่างไรเช่นการเสนอโครงการนะคะเราต้องคิดว่าต้องดาเนินการอย่างไรเพื่อให้เหมาะกับอนาคตที่กําลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเตรียมรับมืออย่างไรค่ะอยากทราบว่าอะไรที่เป็นแรงผลักดันที่กระตุ้นให้อาจารย์ได้พัฒนาตนเองหรือว่าเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ จริงๆรับดันจัดไหนเอะครับตอนแรกเนี่ยในการพัฒนาตัวเองนะเนื่องจากว่าเอาจริงๆเลยว่าเราเนี่ยมาอยู่สายอาจารย์เนี่ยมาสายสายอาจารย์หนาวิทยาลัยนะครับสายอาจารย์หนาวิทยาลัยครับนะครับสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของวิชาการก่อนนะครับวิชาการวิชาการก่อนไอวิทาวิชาการเนี่ยในเฉพาะทางตัวเองเนี่ยตัวเองต้องมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วต้องรู้นะครับนะตอนแรกเนี่ยเรียนจบเยโทมาที่นี่บรรจุไปเยโทนะครับ แต่มองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับในตัวของความรู้วิทยาทนีปบางทีเราอาจจะไม่ได้รอบรู้มากมากมายเนาะนะครับในศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยนะครับหรือว่าไม่เฉพาะเวลาไปทํางานเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพดศาสตร์ของตัวเองอย่างเดียวมันต้องมีศาสตร์อื่นที่มามาควบคู่กันน,นะนะจากที่อาจารย์ชายาได้กล่าวมาข้างต้นนะคะสรุปได้ว่าเรงผักดัน ของอาจารย์เองในตอนแรกก็คือการเรียนจบปริญญาเอกเพราะการเรียนจบปริญญาเอกเป็นสิ่งที่ยากมากแต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่บังคับและก็กดดันของตัวอาจารย์เองก็ทําให้อาจารย์ได้พัฒนาตนเองได้และก็ได้นําประสบการณ์ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในงานของอาจารย์เองค่ะคุณธรรมและจริยธรรมในการปฏิบัติงานของอาจารย์ชายามีอะไรบ้างจะพูดถึงคุณธรรมจริยธรรมนะนะผมว่าเป็นคนที่ คุณธรรมแน่นอนว่ามันสุสั์จิตริตนี้กายตัวอยู่แล้วนะครับในการทํางานยึดตึงนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็ยึดตึงนี้ทํางานมาตั้งแต่แรกครับเพราะว่าทํงางานในด้านอาจจรา์มาตั้งตั้งแต่ปีสี่หกนะครับตอนนี้ปีหกห้านะครับก็เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับเกือยี่สิบปีแล้วนะครับนั่นก็คือในในในเรื่องที่ความสัดจิตนะครับแล้วก็กปฏิปะนใจในการทํางานก็คือความมุ่งมั่นในการที่จะทางานให้สาเร็จ ต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่าแนวคิดหรือคติในการใช้ชีวิตของอาจารย์ชยานเนี่ยจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะเขามุ่งม,มั่นนะมุ่งม,มั่นในการทํางานให้ประสบความสําเร็จนะครับอยู่ประสะมีแน่นอนนะฮะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่ามันดีทางแก้ไขนะ คือทุกอย่างที่มีปัญหาผมผมคิดว่ามันยังมีวันพรุ่งนี้ก็ให้ผมนะบางทีผมเจอปัญหาเนี่ยผมว่ามันยังมีวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้คำว่าวันวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ว่ามันแค่ตะวันขึ้นนะไม่ใช่ว่าแค่เออพรุ่งนี้เช้าแล้วตะวันขึ้นในวันพรุ่งนี้หมายความว่า มันเปรียบเทียบว,ว่ามันมีแสงสว่างที่จะเกิดขึ้นได้สําหรับแง่คิดหรือคติในการใช้ชีวิตของอาจารย์ชยานะคะมุ่งมันในการทํางานให้ประสบความสําเร็จแน่นอนว่าย่อมไม่อยู่ประสาทแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างยังมีพวกนี้เสมอ หมายความว่าไม่ว่ายังไงนะคะยังมีแสงสว่างค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาไปแล้วมันจะมีทางแก้ค่ะยกตัวอย่างนะคะสมมติว่าตัวโครงการมีปัญหาเราอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมดคนเราไม่สามารถทำสำเร็จได้ทั้งร0 0ซมันอาจจะมีล้มเหลวบ้างผิดหวังบ้างอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับได้หรือไม่ทุกปัญหานะคะย่อมมีทางแก้เสมอคะ่ะแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยคะ่ะเดินต่อไปข้างหน้าได้ค่ะ ในของงานที่อาจารย์ชัยยาประทับใจนะครับบุคลากรหรือเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนร่วมงานที่ร่วมกันทํางานงานหลายอย่างนะครับถ้าไม่มีเพื่อนร่วมงานงานมันก็ไม่สามารถรู่ร่วมไปได้สําหรับงานที่อาจารย์ชัยยาประทับใจนะครับอาจารย์ชัยยาบองว่าถ้าไม่มีเพื่อนร่วมงานหรือบุคลากรงานก็ไม่สามารถที่จะสําเร็จรุ่งร่วมไปได้เช่นในเรื่องของงานรับประกาศนียบัตร อาจารย์ชัยยาเป็นประธานในเรื่องของการฝึกซ้อมอยู่ที่วิทยาเขตกลางและวิทยาเขตหัดใหญ่จะเห็นว่าจะมีทีมงานและคณะกรรมการมากมายที่จะต้องมีการทำงานร่วมกันซึ่งงานพัฒนานักศึกษาเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเพราะงานพัฒนานักศึกษาจะอยู่ในส่วนของการฝึกซ้อมบัณฑิตอีกทั้งยังมีการทำงานที่หนักและมีความต่อเนื่องเพราะต้องมีการซ้อมและมีการรับจริง บางคนต้องไปอยู่หาดใหญ่เพื่อที่จะดูแลนักศึกษาเนื่องจากงานพัฒนานักศึกษาเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรนอกจากงานวิชาการแล้วยังมีอีกหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละปีซึ่งมีเป้าประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะของนักศึกษาการแก้ปัญหาสุขภาพร่างกายของนักศึกษาอย่างเช่นชมรมกีฬาต่างๆ ซึ่งต้องทำอย่างไรให้สวัสดินาของนักศึกษาเป็นใปตามอัตลักษณ์และเป้าประสงค์ที่เราต้องการทีมเวิร์กถือเป็นเรื่องที่สำคัญองค์การนักศึกษาและสภานักศึกษาก็เป็นฟันเฟืองที่สำคัญมากๆที่ทำให้งานพัฒนานักศึกษาขับเคลื่อนไปได้ถ้าไม่มีองค์การนักศึกษาสภานักศึกษาชมรมสมโมก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ดังนั้น ในส่วนที่ประทับใจมากที่สุดก็คือทีมงานที่มีความร่วมมือกันครับอ,อยากทราบว่าแนวคิดให้บุคลากรในการพัฒนานักศึกษาค่ะแนวคิดในกพัฒนานักศึกษาจริงๆแล้วลักษณะงานด้วยการเปลี่ยนแปลงด้วยอย่างรวดเร็วนะครับนะถึงเมวก็ก็จะแบบว่างานพัฒนักศึษาเนี่ยก็ในปรับก็ไดว่าปรับตัวเชนส์นะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อาจจะต้องไปสำรวจทางด้านนักศึกษาดูว่ากิจกรรมอะไรที่เขาสนใจนะครับด้วการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะอาจารย์ชัยยาคิดว่างานพัฒนานักศึกษาต้องปรับตัวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอาจจะต้องไปสำรวจทางด้านนักศึกษาดูว่ากิจกรรมอะไรที่เขาสนใจอะไรที่เป็นแนวโน้มในอนาคตแล้วดึงตัวนั้นเข้ามาสร้างมาเป็นนโยบายเป็นยุทธศาสตร์ เป็นแผนงานเป็นโครงการเพื่อตอบสนองคุณลักษณะของบัณฑิตในอนาคตว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรเพราะว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยหาความรู้พัฒนาตัวเองเกี่ยวกับงานพัฒนานักศึกษาเพราะว่ามีหลายหลายด้านไม่ใช่ก,กิจกรรมอย่างเดียวด้าสวัสดิการต่างๆที่เพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ อาจารย์จะฝากถึงสังคมการศึกษาที่เราต้องเผชิญต่อไปยังไงคะในก็การศึกษาในสมัยใหม่นะครับนะอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นในตัวของผลสมบิติที่มากนะนะครับแต่ว่าการเรียนรู้ในปัจจุบันก็คืออาจจะต้องเรียนรู้ว่าถ้าเราจบไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเอาความรู้นั้นไปไปใช้อย่างไรนะครับไปใช้ประโยชน์อย่างไรมากกว่าอาจารย์ชัยยาคิดว่า การศึกษาในสมัยใหม่อาจไม่เน้นตัวกดส่วนทีที่มากนักแต่ว่าการเรียนรู้ปัจจุบันอาจต้องเรียนรู้ว่าถ้าจบไปแล้วจะไปใช้ประโยชน์อย่างไรเช่นการดำรงชีวิตปรับตัวให้เข้ากับสังคมให้ได้ต่อไปในอนาคตใบปริญญาอาจไม่สำคัญแล้วก็ได้เพราะคนเราสามารถเรียนรู้กันได้ตลอดชีวิตตลอดเวลาตลอดสถานที่ที่จะเกิดขึ้นต่อไปใบปิญญาก็อาจ จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้อาจมีการวัดความรู้ของคนที่จะทำงานอาจมีใบซเซอร์เล็กๆคอสสั้นๆอาจเปลี่ยนแปลงพอสมควรดังนั้นจะฝากถึงทุกคนไว้ว่าการศึกษามันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วตามสภาพสังคมสภาพของโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ จะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจจกลับดีไหมทด่เดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้นยังทำใจรอชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่คิดและฉันเองที่ mình chợt bị trộm chỉ trong đấy như đơn từ bài mình cứ bay.